คือถ้าริพับลิกันขยับแล้วไม่เอายิวเนี่ยคุณพังดังนั้นจบครับทรัมป์มาอิสราเอลก็ยังรบอยู่เนทันยาฮูก็ไม่สนใจเขาก็รบของเขาไปฮูตีก็เรียบร้อยไปแล้วโดนเข้าไปชุดใหญ่เพราะไปปล่อยโดรนไปทำให้ชาวยิวเขาเสียชีวิตคือปกติยิวเนี่ยยิงอะไรมาก็แล้วแต่เขาไม่ว่าแต่อย่าให้คนเขาตายถ้าคนเขาตายเขาเอาคืนหนักอันนี้ก็เจอเสียชีวิตเป็นรายหนึ่งเขาก็เล่นหนักเลยสำหรับอิสราเอลจะบอกว่าผมไม่กลัวใครและไม่กลัวสหรัฐด้วยคือถ้าสหรัฐคุณมายึกยักเนี่ยเดี๋ยวพรรคคุณเนี่ยจะยุ่งซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าเนทันยาฮูจะเริ่มจะกลับวงแล้วก็คือจะบอกว่าจะมีการเจรจาใช่ไหมจะปล่อยตัวประกันแล้วมันก็คงจะทำนานแล้วแต่ว่าเนทันยาฮูแกแกลุยอย่างเดียวส่วนฮูตีเนี่ยถ้าเกิดยังขยับอีกเดี๋ยวก็โดนอีกรอบนึงหลังจากปล่อยตัวประกันแล้วก็น่าจะมีข้อแลกเปลี่ยนให้ตัวผู้นำของฮามาสเนี่ยหนีออกมานอกประเทศอะไรก็แล้วแต่แล้วจะไปอยู่อียิปต์แล้วหรือจะไปประเทศที่สามที่สี่อะไรก็แล้วแต่อิสราเอลก็จะมีทางลงว่าเออเมื่อได้ตัวประกันมาแล้วก็คือจบตัวประกันก็คงจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะส่วนใหญ่ก็จะเสียชีวิตไปเยอะแล้วล่ะแต่อย่างที่สุดเนี่ยมันเป็นสัญญาณว่าจะมีการหยุดยิงมีการเจรจาในขั้นตอนสุดท้ายอยู่ซึ่งเป็นประโยชน์กับสังคมของตะวันออกกลางตรงนั้นมันจะได้สงบสักที
วันนี้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับท่านพงศกรแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะขอฟังอีกมุมมองนึงค่ะว่าถ้ามองฝั่งของสงครามตะวันออกกลางเองเนี่ยค่ะ การเลือกตั้งนะคะของฝั่งสหรัฐในตอนนี้เนี่ยค่ะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นฝั่งของคุณโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าของคุณกมลาแฮร์ริสก็ตามเนี่ยค่ะ จะส่งผลต่อสงครามครั้งนี้ไหมคะ เพราะว่าก็มีหลายคนที่มองว่าหรือว่าถ้าหากว่าเป็นโดนัลด์ทรัมป์ได้ขึ้นมาจริงๆเนี่ย หรือว่าโดนัลด์ทรัมป์อาจจะเป็นหนึ่งในเรียกว่าปัจจัยที่ทำให้สงครามนี้อาจจะยุติลงได้ ในมุมนี้ท่านมองว่าอย่างไรคะ
คือ ริพับลิกันเนี่ยเขาอยู่ได้ด้วย ชาวยิวนะ
ค่ะ
เงินของชาวยิวในในในแมนฮัตตันนะ คือถ้าริพับลิกันขยับแล้วไม่เอายิวเนี่ยคุณพัง ดังนั้นจบครับทรัมป์มา อิสราเอลก็ยังรบอยู่ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม นะครับแล้วก็เนทันยาฮูก็ไม่สนใจ เขาก็รบของเขาไปนะครับแล้วผมก็คิดว่าจะจบเร็วเพราะว่าเนทันยาฮูเนี่ยก็ตอนนี้ก็เหมือนบรรลุเป้าหมายแล้วล่ะก็คือสามารถที่จะไปยันได้ถึงในกาซาในยันได้สุดทางแล้วฮิสบัลลอฮ์เนี่ยทำท่าว่าจะจะร่วมมืออิหร่านมาบุกอิสราเอลสุดท้ายก็ไม่ทำอะไรใช่ไหม ไอ้นี่อะไรเนี่ย ก็ยังยิงจรวดนิดๆหน่อยเหมือนเดิม ฮูตีก็เรียบร้อยไปแล้วโดนเข้าไปชุดใหญ่เพราะไปไปปล่อยโดรนไป ทำให้ชาวยิวเขาเสียชีวิตคือปกติยิวเนี่ย ยิงอะไรมาก็แล้วแต่เขาไม่ว่าแต่อย่าให้คนเขาตาย ถ้าคนเขาตายเขาเอาคืนหนัก อันนี้ก็เจอเจอเสียชีวิตเป็นรายหนึ่งเขาก็เล่นหนักเลยท่าเรือนี่หมดเลยนะทั้งทั้งที่สหรัฐเนี่ย จะทำลายท่าเรือได้แต่เขายังเขายังเก็บไว้เพื่อไปใช้เรื่องอื่นเรื่องพูดคุยเจรจา ไม่ฟังเลยอิสราเอลลุยเรียบหายหมดเลย นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เป็น เป็นเงื่อนไข สำหรับอิสราเอลจะบอกว่าผมไม่กลัวใคร และไม่กลัวสหรัฐด้วย คือถ้าสหรัฐคุณมายึกยักเนี่ยเดี๋ยวพรรคคุณเนี่ยจะยุ่ง อันนี้ก็ต้องเข้าใจก็เข้าได้ เขาเรียกว่าทฤษฎีสมคบคิดนะ conspiracy theory ได้เลยว่ายิวครองโลก แต่ยิวไม่ได้ครองโลกหรอกเขาครองเงิน ครองเงินอยู่ในแมนฮัตตันนะดังนั้นก็ต้องเข้าใจว่าเออเขาเขาเขาไม่เบา นะครับดังนั้นทรัมป์มายังไงก็ยังสนับสนุนอยู่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นทางเดโมแครตเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอย่างนั้น เขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยพึ่งพาชาวยิวมาก เหมือนกับทางรีพับลิกัน ดังนั้นก็จะเหมือนทรงๆแบบนี้ก็คือพยายามที่จะไปปรามอิสราเอลบอกอย่าอย่าเกินเลยอย่ามากเกินไปอะไรต่างๆก็เป็นลักษณะที่เราเห็นความแตกต่าง ระหว่างรีพับลิกันกับเดโมแครตแบบนี้แต่ว่า ถ้าถ้าทรัมป์มายังไงก็ต้องสนับสนุนต่อ ไม่มีทางเลือกซึ่งถ้ามาใจเฉยๆแล้วก็ปล่อยให้เนทันยาฮูว่าไปนะครับมันจะออกรูปนั้น แต่ถ้าเกิดเป็น กัมมาลามาก็จะเหมือนเดิมก็คือจะปรามปรามและพยายามให้ให้จำกัดวงซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าเนทันยาฮูจะเริ่มจำกัดวงแล้วก็คือจะบอกว่าจะมีการเจรจาใช่ไหมจะปล่อยตัวประกันแล้วใช่ป่ะอ่าจะแล้วจะจบละจะจบกับอ่า
ค่ะ
ฮามาสละ เอาคุณกับผมเลิกกันละแล้วคุณก็อยู่ตรงไหนก็ว่าหรืออาจจะให้ผู้นำบางส่วนเนี่ยสามารถจะลี้ภัยไปต่างประเทศได้อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันก็คงจะทำนานแล้วแต่ว่าเนทันยาฮูแกแกลุยอย่างเดียวก็ว่ากันไปซึ่งถ้าทำงั้นได้คือจบซึ่งอาจจะเร็ว ส่วนฮูตีเนี่ยถ้าเกิดยังขยับอีกเดี๋ยวก็โดนอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะจบเลยไม่ไม่มีอะไรเกินกว่านี้แต่ฮูตีไปยุ่งอะไรเขามากไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของเยเมนกว้าง เขาอยู่กระจัดกระจายแต่ว่าตัวที่มันเป็น อ่าเป็นฐานยิงจรวดสำคัญเป็นพื้นที่สำคัญเนี่ยจะโดนกวาดหมด โดยที่สหรัฐไม่ต้องทำอะไรเขากวาดเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะครับ
ค่ะ พอท่านพูดถึงเรื่องของ เอ่อ ตัวประกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ เอ่อ จากที่คุณผู้ชมหลายท่านนะคะ อาจจะเห็นมาจากข่าวนะคะ ก็คือในรัฐมนตรีของอิสราเอลเนี่ยเขาก็กล่าวว่าข้อตกลงเรื่องของ เอ่อ เรียกว่าการปล่อยตัวประกันนะคะ ก็ดูเหมือนใกล้จะ เอ่อ เรียกว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ท่านมองว่าอย่างไรคะ ในมุมมองนี้ท่านมองว่าสุดท้ายแล้วผลตรงนี้เนี่ยค่ะของข้อตกลงนี้มันจะออกมาเป็นอย่างไร แล้วมันจะส่งผลต่อภาพรวมของสงครามในระยะยาวยังไงบ้างคะ
คือตรงนี้อันนี้มันน่าจะจบงานของของฮามาส คือตกลงจะหยุดยิงแล้วจะเกิดการหยุดยิงขึ้นมาหลังจากปล่อยตัวประกันแล้วก็น่าจะมีข้อแลกเปลี่ยนให้ตัวผู้นำของฮามาสเนี่ย
ค่ะ
ปลอดภัย หนีออกมานอกประเทศอะไรก็แล้วแต่หนีออกจากตรงเนี้ย เราจะไปอยู่อียิปต์แล้วหรือจะไปประเทศที่สามที่สี่อะไรก็แล้วแต่นะครับโดย แล้วค่อยไปค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าขอปลอดภัยช่วงนี้ก่อนแล้วก็มันก็จะได้มีทางลงไงอิสราเอลก็จะมีทางลงว่าเออเอาละหยุดหยุดลุยแล้วเพราะว่าเขาก็เสียกำลังคนเยอะเสียทรัพยากรเยอะ เมื่อได้ตัวประกันมาแล้วก็คือจบนะครับซึ่งตัวประกันก็คงจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะส่วนใหญ่ก็จะเสียชีวิตไปเยอะแล้วล่ะแต่อย่างที่สุดเนี่ยมันเป็นสัญญาณว่าจะมีการหยุดยิงมีการเจรจาในขั้นตอนสุดท้ายอยู่ซึ่งเป็นประโยชน์กับสังคม ของตะวันออกกลางตรงนั้นมันจะได้สงบสักทีนะครับซึ่งเราก็อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นไม่งั้นชาวปาเลสไตน์เนี่ยจะลำบากอยู่จะมีการโจมตีอยู่เรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะลำบาก แล้วสุดท้ายเนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะขยับอีกนิดหนึ่งซึ่งเราจะมองว่ามันจะมีการมีสองรัฐอยู่ก็คือรัฐยิวกับรัฐปาเลสไตน์เนี่ยต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ อันนี้ผมยังสนับสนุนอยู่นะมีสองรัฐนะ แล้วก็เยรูซาเล็มเนี่ยเป็นพื้นที่เป็นกลางก็คือว่าทุกทุกศาสนาไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ตัวของปาเลสไตน์ก็มีพื้นที่อยู่ใน จำนวนการ ไม่ใช่อยู่ที่เวสต์แบงก์นั่นแหละนะครับแล้วเป็นรัฐที่ได้รับการยอมรับ อิสราเอลก็ได้รับการยอมรับทั้งคู่และอยู่ด้วยกัน นั่นจะเป็นทางออกที่ดีสุดสำหรับ สันติภาพในตะวันออกกลางซึ่งถึงแม้จะยังไงก็ตามชาวปาเลสไตน์เอง โดยทั่วไป ในพื้นที่ของ ตัว ตัวเวสต์แบงก์เนี่ยก็มีคนยิวอยู่เยอะ
ค่ะ
เออแล้วคนยิวเออคนชาวปาเลสไตน์ที่ไปทำงานจากเวสต์แบงก์ที่ไปทำงานในอิสราเอลก็เยอะเขาก็อยู่กันได้ มันมีเฉพาะกลุ่มเล็กๆบางกลุ่มที่ยังหัวรุนแรงอยู่เท่านั้นเอง ที่ไปก่อเหตุนะครับซึ่งตรงนี้มันก็โดนโดนโดนกวาดล้างไปเยอะแล้วแหละก็จะเหลือแต่เพราะ คนที่ยังเหลืออยู่ซึ่งอาจจะไม่เยอะพอที่จะก่อกวนชาวยิวได้แล้วชาวยิวรู้สึกว่าเขาปลอดภัยสักสิบปี เขาก็จะจบงานนี้แล้วก็จะแล้วก็จะควบคุมประเทศได้ดีขึ้นเพื่อไม่มีจุดอ่อนแล้วก็แล้วก็ตรงนั้นก็จะเกิดสันติภาพได้ มันก็เป็นสันติภาพชั่วคราวแต่อย่างน้อยสุดถ้าเกิดมันมันนิ่งอยู่ได้สักพักหนึ่งอาจจะสุดท้ายแล้วคนที่หัวรุนแรงอาจจะคิด เลิกทำเรื่องแบบนี้ก็ได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ แล้วนอกจากประเด็นที่เราได้คุยกันไปเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ ท่านมองว่ามีปัจจัยไหนอีกไหมคะที่จะทำให้สงครามตะวันออกกลางเนี่ยมันจะจบได้ในท้ายที่สุดค่ะ
คือคือ คือผมมองว่าอิสราเอลเนี่ยเขาบรรลุเป้าหมายแล้วเนี่ยมันคือคือสงครามที่มันเกิดขึ้นมาก็เกิดจากอิหร่านนะ อิหร่านเป็นเป้าสุดท้ายสุดข้างหลังใช่ไหมอิหร่านเปิดงานนี้เนี่ยเพื่อช่วยรัสเซียในตอนรบกับยูเครน เพื่อให้รัสเซียเนี่ยเพื่อให้สหรัฐเนี่ยต้องแบ่งทรัพยากร มาช่วยอิสราเอลแล้วก็ ช่วยยูเครนน้อยลง อันนี้คือความจริง ตอนนี้มันก็มันมีประโยชน์แล้วไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยูเครนก็ยังรบได้อยู่แล้วทางนี้ก็สูญเสียเยอะมีประโยชน์อะไรก็ สุดท้ายก็เจ้ากันไปแล้วก็ทางทางอิหร่านเนี่ย ผู้นำขึ้นมาถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ผู้นำที่มีอำนาจสูงสุดแบบผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยแต่เขาเป็นประธานาธิบดีซึ่งเป็นสายกลางนิดหน่อยก็คือเป็นหัว เขาเรียกว่าหัว หัวปฏิรูปหน่อยคือไม่ได้หัวรุนแรงว่าจะจะใช้กำลังจะส่งออกการก่อการร้ายเขาไม่ถึงขนาดนั้นเขาเขาเน้นการเจรจา ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่อิหร่านจะส่งกำลังออกไปรบกับใครต่อใครเนี่ยจะลดลง มันก็จะเข้าทางพอดีแล้วมันก็เป็นการตัดสินใจของชาวอิหร่านเองที่อยากได้สายนี้ มันเป็นการบอกผู้นำจิตวิญญาณเหมือนกันว่าคุณอย่าไปทางนู้นเลย มาดูแลประเทศตัวเองดีกว่ามันก็จะกลับไปทางนั้นนะครับ แล้วก็ผมก็ยังยังติดอยู่เรื่องก็คือเรื่องนิวเคลียร์ซึ่งทางอิหร่าน ก็ทางสหรัฐเขาเตือนว่าอิหร่านผลิตได้แล้วเนี่ยนะครับมันมันจะเกิดการไปโจมตีโดยอิสราเอลหรือเปล่าซึ่งนี้ต้องดูอีกทีว่าจะยังไงถ้าเกิดมันไปเกิดการโจมตีขึ้นมาแล้วทำลายลงลงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้ก็จริงแต่ว่ามาทำอิหร่านเนี่ยเกิดจะกลับมาด้านหัวรุนแรงอีกทีหนึ่งก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าเกิดมันไม่มี หรือว่ามันจบกันไปเลยเนี่ยมันก็จะเกิดสันติภาพได้สันติภาพมันเกิดจากอิหร่านกับอิสราเอลเท่านั้นไม่เกี่ยวคนอื่นจะเป็นฮามุฮามาสฮูตีไม่เกี่ยว อยู่ที่สองประเทศนี้จะเอายังไงกันนะครับ